ทายให้เบิ่งที่ได้พร้อมเด้อที่อยู่ในถุงยางเด้อ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปู่ผ่องย่าพา family ค่ะ วันนี้มาดูเขียดกันนะคะ ว่าได้เขียดไหมคะมามาเปิดเขียดอีกแล้ว เมื่อคืนไปหาเขียด ได้ไหมคะ
ได้สองสามตัวค่ะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้น้ำน้ำน้ำระวังน้ำด้วยน้องจิม
จ้า
อึดอยาก เอ๊ะ ที่นี่ใจเก๊กโตเลย กินบ่ได้โก แรงค่ะค่ะ ปีนี้ หากินก็ยาก ยายอยากมาเลยพามานะคะ เปิดกบเปิดเขียด เขียดอีโม่เด้อค่ะ เขียดอีโม่นี่สิหากลางเว้นแบบนี้ล่ะ ผู้เฒ่าเนาะบ่อยากอยู่ซื่อๆ อยู่บ้านได้บ่โดน อยากมาเลาะโคกเลาะป่า ก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ แต่ช่วงนี้จะไม่มีหน่อนะคะ เป็นหน้าแล้ง หน้าฝนพอละค่ะ บ่อึดหน่อไม้ไร หน่อไม้บ่ไรค่ะบ่อึด อู้น้ำยังไหลอยู่
น่าเห็นเลยได้หนิ
น้ำหอยเลิก
โอ้ยมา
น้ำหอยเลิก น้ำหอยเลิก นาแถวนี้ละค่ะนาเขาก็อยู่แถวนี้อู้น้ำไหลแท้
จะป่าไปไกลเด้อนางอยู่นี่ก่อนเฮียแล้ว
ปาดน้ำยังได้หลายอยู่
โอ้ใหม่อันขอของยิ้ม ไม่กระเด็น
น้ำคือหลายอยู่เว้ยยัง
ไหนทลายจนเนาะ
นี่แม่
พุ่นละค่ะฟังพุ่นละหน้า
ขายน้ำโลด
หน้ายายพาทั้งพุ่นละค่ะ สวยงามมาก อันนี้นางเอกมิวสิกนะคะ นางเอกมิวสิกอย่าย่างใกล้ไรยับออกมา นี่แหละค่ะบรรยากาศ อยู่ฟังพุ่นเด้อค่ะฟังพุ่นหน้ายาผ้า อันนี้ห้วยลึก ไปน้องจีนเดินเดิน
ไม่ดูบ้างเลย
เดินก่อน ย่างเบิ่งทางเลยเด้อระวังหนาม เลาะโคกเลาะปลา มาหาเขียดแต่ได้เขียดสองสามตัวค่ะ อึดคัก
มาข้างนอกก่อน
อึดคักอึดคัก เดี๋ยวเบิ่งยายเก็บผักหนอกเนาะค่ะ
เออมาข้างนอกก่อน
เนี่ยใบบัวบก
ไปบ่บก
แต่ละต้นมันนี่นี่นี่
มันโศกหาเกียดที่นี่
ใบบัวบกนะคะ
อืม ครับไปกินกระปน
เก็บผักไปกินกับปนค่ะ ปนยังล่ะเขียดเพิ่งได้สองสามตัว
เออปนเกียดหาไปเรื่อยๆแล้วเนาะเพื่อนได้
หาไปเรื่อยๆยายว่าเดี๋ยวก็ได้พอปนเนาะค่ะ
เออ เดี๋ยวเอาพักก็พอ
น้องจีนคือไปเล่นขี่ควายหน่อยน่ะเนาะ
บริเวณหาที่จี
เออ
หาจุดจีเพิ่นว่ามันบ่มีดอกจุดจียามนี่นะ มาเก็บผักช่วยยายเร็วๆ
นี่ล่ะ
เบี้ยกุ้งสิมีบ่เบี้ยยามนี่เบี้ย
นี่
ฮะ
นี่แหละเนาะ มันทำว่านั่นเด็กนั่นบ่
โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาสวิงมานำเนาะ เนี่ยค่ะมา มาสอนกุ้งกุ้งฝอยเนาะค่ะเนาะตามริมริมริมห้วยเนี่ยค่ะจะมีกุ้งฝอย เสียดายบ่ได้เอาสวิงมานำ ตั้งใจมาหาแค่เขียดเนาะเขียดผัดได้อยู่สองสามตัว โอ้บรรยากาศค่ะ น้องจีนไปเก็บผักช่วยยายแล้ว
เก็บไม่เป็น
ผักหนอกอีหละผักหนอก
เก็บ
นี่เด้น้องจีน นี่นี่นี่ผักหนอกเก็บไปไหมล่ะนี่ นี่ผักหนอกเออนี่แหละใบบัวบก เก็บเอาเลย
นี่
เออ เก็บเอาหากมันดึงขึ้นมาหมดเลย เออ
เก็บเอาไม่รู้
มาดูยาย ยายขุดหาเขียด
ไม่เป็น
อันนี้แผนกรอคุบนะคะ รอคุบเขียด
หาเขาเจ้าสูบ
เอาคือถอดกางเกงแล้วบ่านี่
มันเปียก
กางเกงเปียกนะคะเมื่อกี้ลุยน้ำมา
อันนี้ก็เปียกเลย เปียกนะครับ
มันแห้งโพดย้ายเขาว่า
เนาะ
อืม
เวลาเห็นเขาเจ้าสูบวะ
ไปไปหาทางใหม่ปะ
ไปดิที่คนไทย
ไป ไปต่อไปต่อ
ออบออบ
มันก็จะสูบ
โอ้โห
ไปน้องจีนลุกค่ะลุกลุก
กระโดดเข้ามา
เพิ่นอยากมาน้ำเนาะบอกให้เด่นอยู่บ้านก็อยากมาน้ำเนาะ อันขยันน้อยๆแบบนี้ใหญ่มาบ่รู้สิเป็นจังไดเด้อค่ะพี่น้อง ถอดกางเกงขายาวเรียบร้อยเพราะว่าลุยน้ำกันเมื่อกี้เปียก มันแห้งเบ๊ะ ไปทางอื่นที่มันซุ่มบ่ไปเบิ่งทางหน้าเขาบ่
อืมน่ารักน่าขวมเลย
บ่ จีนอย่าเพิ่มยางก่อนให้เบะยางก่อน
อืมจะไปใส่นี่ หมุนเกิด
ไปกันเลย นี่ไงมาแล้วค่ะ ล้อมหรอ มาลอเกินมาได้ มาบันไล วัน
มนโคกมนดง
ตอนนี้เราพาด้วยนะคะ น่าจะตกน้ำเอา
ระวังนะคะ
ถ่ายเร็ว
ค่อยๆเดิน เย็นบ่ไปย่างย่าง
ถ้าแม่เดินดีๆเด้อ
เดินเดินน้องจีน อู้เสียวพี่น้องป้องไป จักเหียงข้างใต้ ต่างมาเบิ้งให้เบิ้งหน้านั่นแหละค่ะ ยามแรงมาสอดส่องดูไร่นาด้วยหาเขียด ด้วย
ไข่น้องของเราเป็นมัน คือเทียบกัน มันว่าอันไม่เสีย แม่อีบดโต มันเก่งของมันเลย แต่จะพวกคนละ
ขอบคุณแล้วได้แล้ว ได้แล้ว
หาขายอยู่มันน่ะ
เป็นบ้านมันเป็นของมัน
ลมพัดอย่างแรงนะคะ
คะ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้วนะคะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
เล่นเป็นแบบนี้
อืมง่ายใช่หรอ ใช่หรอ
ใส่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 ได้อีกแล้ว
อ๋อ
น้องจีนถือมาโชว์หน่อยค่ะ
คือบนลงมาล่ะโอ้ย
มาให้ดูหน่อยค่ะมาให้ดูให้แฟนคลับดูหน่อยค่ะนี่ไงเขียดอีโมค่ะหันหน้ามันมาหน่อย หันหน้ามัน จับดีๆนะคะ
ว่าว่า
นั่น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 
จะมันจะดู อ่า
เอาใส่ถุง ไปคูบซอยเบะบัดนี้
อ้าว ที่โต
โอ้เดี๋ยวแม่มก็จะไปคูบน้ำแล้วบัดนี้
ได้แล้ว
เอามาดูทั้งสองตัวเลยค่ะน้องจีนเก่งมากเลย
ใช่แล้ว
โอ้โหโห
จะมันจะอยู่นี่
สุดยอดสองตัว จับดีๆนะคะ
โอ้เป็นยังไงองค์ใหญ่ดี
มาแล้ว
โอ้ย แอดมินขออนุญาตไป คูบเขียดซอยย่ายก่อนเด้อค่ะเด้อน้ากินแรงเฮา
เป็นงางงางไว้สูงว่านถึง เนาะ
ค่อยๆ
เป็นหูอยู่นี่ดีนี่ล่ะ
อืม น้องจีนระวังเสียมด้วยล่ะระวังเสียมทาคูบด้วยล่ะน่ะ
บ่บ่บ่
ให้เบ้คุดให้เบ้คุด ไหนยกเขียดมาเบิ่งอยู่ล่ะได้ซ้ำได้ล่ะตอนนี้ เอาเขียดมาให้เบิ่งเนี่ย ยกยกขึ้นมาเลยไหนไหนไหน นี่ไง ได้เยอะแล้วอย่าสั่นอย่าสั่นค่ะ เออ
ได้เยอะแล้ว
ไหนไหนไหน โอ้ได้หลายเติบแล้วด้วยพี่น้องพ่อปนละค่ะ
นี่
ไหนไหนดูเยอะ
นี่
นี่ไง
ตัวเขียดนั่นนี่
อืมอืม
นี่
โอเค
ได้บอกนะ
ไปทาคุบบัดนี้ไปทาคุบ ย้ายคุด คุ้มแล้วค่ะมามื้อนี้เดี๋ยวป่นนึงแล้ว สมกับยายอยากมาอยู่ดอก
สามคนแล้ว
เดี๋ยวป่นใหญ่เติบแล้ว
เลย
ป่นกินกับผักกาด ผักนอก ใบบัวบก เนาะค่ะผักนอกบ้านเขาเอิ้น
ได้บ่เนาะ
อันนี้มันจะอยู่ในรูนะคะยายกำลังขุด หาเขียด
เอามาไม่แง่ลูกกินหามัน
เขียดอีโม่เด้อค่ะเด้ออันนี้ อันที่ไปเก็บตอนกลางคืนคือเขียดน้อยนะคะเนาะคนละอย่างกัน
ไม่เลิกโอ้โหไม่พูดถึงเลย
ซื้อกินกับบ่แซ่บคือมาหาเองเด้อค่ะพี่น้อง ลุยน้ำลุยโคลน
เอาอีกเอาอีก
กระมวลไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ
ตอนลุยน้ำสนุกมาก
พาน้องจีนมาย้อนวัยนะคะสมัยเด็กๆแอดก็มาแบบนี้แหละ
แล้วแอดไม่ดูเลย
เลิกเติบเลยค่ะ หูมันเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ
โอ้โลกขนาดที่
เลิกเลยบ่ยายไม่เห็นเลยบ่
พูดถึงบ่
เอาให้มันถึงไหม
เห็นแล้วบ่หมายถึงว่า
บ่
เห็นเลยได้เมื่อกี้นี่ขาเขาเห็นน่ะ
เห็นโตมาแล้วมันบ่
นั่นบ่
เออ
ว่าแม่นกบบ่ยาย
ขาเขาเห็นน่ะยังไงน่ะ น้อยๆน่ะ เห็นตำขาเธอ
ให้ดูบรรยากาศนะคะ
ห้องเรียนที่ไหน
ตา
น้องจีนยังไม่ละความพยายาม
อยากหาต่อ มามาตรงนี้นี่ไงขาอยู่กับกู
โมเมียนดอก
ต่อเขาอยู่แน่นอน
ยายมั่งแล้วบานมั่งเหอะแล้วเด้อค่ะเด้อ ปวดแล้ว
โอ้ยยายเสียวฟืนไปสาคือมากจังสิ
สมอยากมาอยู่ดอกแบบนี้
ยายเสียวฟืนได้จ่าไม่เอาเสีย
สม สมเราอยากมาอยู่เด้อค่ะเด้อดีพามาเนี่ยขี่มอไซค์มากันสามคนนี่แหละค่ะสมเราอยากมาอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
มีความตั้งใจมาก ในส่วนของน้องจีนกำลังนอนแล้วค่ะตอนนี้นอนรอแล้วค่ะ
มา
อย่าเล่นมันเลยเด้อเขี่ยเด้อมันสิตายเด้อ
ตายเลยสามตัว
เพื่อ จะโม่เสียหยังมาเอา
อุ้ย ไปเอาใส่ยายกับยายเร็วๆเอาถุงไปด้วยค่ะเอาถุงไปใส่ น้องจีนเอาถุงไปใส่ จับดีๆเด้อ เอามาใส่เอามาใส่ น้องจีนเอามาใส่ค่ะ ใส่ถุงเร็วๆ
ไปถึงไปแล้วลงอีเบจิมางออกมันติ่นออกจังหวัด ของเขาในนี่นี่ล่ะ ไม่ได้ มาขาลัดขึ้นหน่อย เกียดอีหยังเกียดยังเอาลูกเนาะ ทอด แอบวัด อ่า เลือกมันเอาเลยกินเป็นเบิดเห็นหมดเห็นกิ๊กกูด่ะ โอ้ย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ซะก่อนนะวะ นี่ ให้ไปมันจะปล่อยสิ เดี๋ยวถู
มันจะเป็นสบายอันนี้ เปิดถุงให้แน่
เก่งก็มันอยู่หมดเลย
โอ้
เห็ดหมกเห็ด
ตัวใหญ่นะคะ ให้ดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้ใหญ่ น้องจีนโชว์หน่อยค่ะ เออ ตัวนี้ใหญ่
นั่นไปแล้ว
กูด่ะ
เอามาใส่ค่ะ
เขียด
เอามาใส่ค่ะ ใส่ลงไป
ตัวเล็กเขาห้าตัวตัวใหญ่ตัว
กูด่ะลงมาเต้นไปโอ้ที่ใส่เลย
ปิดเลยค่ะ หมุดปากได้บัด
โอเค
นะ นะ นะคือมุมแด่ ไปเล่นทานมาบ่
คนเก็บเยอะ
คนเก็บขยะนางวะจังสิละ เศร้าให้เศร้านาเฮา
นั่น
หาอยู่หากิน
นั่นไป
ไอ้เขียนหมูเขียดกิ๊กเขียดนี่ก็เก็บเป็น
ไม่ต้องเลือกจะของ
เขียดหยังก็เอาโลดกินแซ่บคือกันเบิด
เออ
มา
อันนี้ใจมูนมีนะ นี่หาเป็นเหลือกยับออกบนที่เคียนี่ มองนี่มันอยู่ในนี่ละนี่
อันนี้ไซส์จิ๋วหน่อยไซส์จิ๋วไซส์จิ๋ว เอาใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้เขียดที่ก็กินโขกนี่นะ
มีดอกไม้อยู่บนหัวด้วยนะคะ
เป็ดที่ก็เขียนหม้อทอกัน
นี่ค่ะเดี๋ยวไม้
<laughs>
ของแม่มา
อืม ก็ทาของ แน่ไปแล้วเขียนหม้อนั่น เขียนหม้อให้เขียนอีก เขียนหม้อก็พอกันจะเขียนอีกเอ้า
ไก่
เอ้าอันนี้ก็เขียนอีก
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ไหนโชว์ผลงานก่อนค่ะ ไหนไหนอู้ ได้เยอะ สองสามคนพอละค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ